เฮ้ยฮิตเฮ้ยไม่ตาย
ไม่ได้ดับ
Try again, bro. Try again.
ไม่มีคนอยู่บนนี้นะ
อ้าวอ้าว
How did you get Emissary five Reaper?
เปิดแล้ว
I guess that's
ยิงไม่เสร็จ
เฮ้ยมันชื่อมันชื่อว่าอิทาจิเซนเซว่ะพี่
เรือลำหน้าเราน่ะนะ
<laughs> กัปตันมันชื่ออิทาจิเซนเซ
อิทาจิเหรอ
ไอ้สัส
เนตรอะไรนะเนตรอะไรนะกระจกเงาหมื่นบุผาปะอิทาจิอ่ะ
อิทาจิเหรอไอ้สัสมันเจอจุ้งเหม่งแน่ไอ้เฮีย
มันเปิดใบเว็บ
เจอ เจอเทวีสุริยาไป
โอ้ยชื่อที่
กลางใบแล้วอิทาจิเซนเซกลางใบแล้ว ปรับใบปรับใบ
ผมปิด
เซ
เกมลงมามันเป็นเสียง
ใบบูอาอีกแล้วเฮีย มันเลี้ยวมันเลี้ยวซ้ายเราเลี้ยวก็ต้องเลี้ยวขวานะไม่งั้นแหลมไม่งั้นโดนเอาไหนซ้ายขวา ตัดสิน เฮ้ยเรือกระตุกเฮ้ยเตรียมยิงเตรียมยิงฮัลโหลสามคน
เฮียเรือโคตรแรง
เสาหักเสาหักเสาหัก
ต่อลำไปต่อลำไป
เก็บใบเก็บใบเก็บใบ
ซ่อมซ่อม
ไอ้เหี้ยแหลมแน่เลยอะเรือโคตรแรงอะลมส่งพอดี
ไม่แหลมไม่แหลม เพียวๆต่อเลย โหไกลว่ะ
มันไปขายก่อนแน่นอนอะ เฮ้ยแต่กูมาจากไหน เปิดใบ
เปิดไปแล้วไปหน้า พุ่งไปแล้ว
เฮ้ยล้มส่งเนี่ย มันจะถึงเอาโพสก่อนป่ะล่ะวะไอ้เหี้ย
ไม่หรอก เดี๋ยวมันสู้มันไม่หนีหรอก
ไปบูอายมันต้องเอาแล้ว
กลับมา มีคนนะพี่ขึ้นทางซ้ายขึ้นทางซ้ายขึ้นทางซ้าย
เฮ้ยฮิตเฮ้ยไม่ตาย
ไม่ได้ดับ
กระสุนหมด
ไอสัตว์ เอ็มอีกแล้วกูเอ็มอีกแล้วเอาขอน้ำขัน
เยอะมาก
เกือบถึงอยู่นะเว้ยเฮ้ยน้อง
Try again, bro. Try again.
เฮ้ยไอ้เหี้ย กูแค่แกล้งยิง snipe วืดๆมันบอก try again ไว้เงือก มันท้าทายกูว่ะไอ้สัตว์ ไม่พี่ลองยิงเสากระโดงมันเผื่อมันมีระเบิดอยู่ไงพี่ก็เลยยิงไว้งั้นนะแม่งก็ try again try again อยู่นั่นแหละไอ้สัตว์ ลองของว่ะ
ได้เกณฑ์เจอกูล็อกเป้าเข้าไปหน่อยไป
เอาดิเอาดิเอาดิ มึงไม่รอดหรอกว่ะไอ้เหี้ยสภาพหนีอย่างเงี้ย
อ้าวโดนไงไอ้สัตว์ล็อกเป้าเนี่ย เป็นไงล่ะทายเกณฑ์ไหม
Try again อ๋อ try again อ๋อ
เนี่ย มีทาจีมาอีกแล้ว หนึ่งเม็ด
อืม
ผ่าน
ซ้าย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 
แตกแล้ว
ไอ้เงือกทางซ้าย แต่น่าจะขึ้นไม่ได้นะ
เป้ง เป้ง
เหี้ยตัว ไม่ตายวะ
มันเขี้ยวมึงว่ะ เออ
ครับแล้ว
หักข้อโพสเลยเฟรม ก็ไปขวาก็ได้ ได้ปะ
เอาไง
ไปขวาได้
มึงปัดไปขวาเลยเราก็ดีดขึ้นเอาโพสหามุมดิ
ไปขวาแล้วไปขวาแล้วไปกลาง กลับไปหลัง
มีเงือกอยู่เมื่อกี้ตัวหนึ่งแต่มันผิด ผิดทิศเรือเรา มันปรับไปขวาแล้วเช่นกัน มันเรือกัปตันปะ
บีบบีบซ้ายไปเลยดีกว่า
หักขวาเลยดีถึงหักขวาเลยดีถึงหักขวาเลยดีถึง
ผมหักซ้ายไปแล้ว
เออเรือกับ
เอาเหรอ
ก็เอาซ้ายยิงทั้งนั้นนะ
มันจะโดดขายไง
มันต้องปีนพี่ถ้าจะเอาพ้นเนี่ย
โอ้เชนใครวะ
มันอ๋อมันเลยกัปตันนี่ว่า
จะโดดขายอย่างไรวะ
ลงน้ำไปแล้วลงน้ำไปแล้วเพื่อนมันลงน้ำไปแล้ว
ผมยิงมาดักมันแล้ว
สวยเออนี่แหละนี่แหละ
ตาย
กูยิงไปเม็ดหนึ่งแล้ว
มีของปะ
กล่องรีเจน
มีมีกล่องดำกล่องดำ
ไอ้เหี้ย
เอาไปเลยซ่าระวังนะมีคนเปล่า กูเด็กช็อตตรงเนี้ยกูดักหน้ามันเลยอะ เอ็ม วีพี
ดูอยู่
อ่ะ
เหี้ยโดดสามว่ะ
ใช่ครับ
เงือกนะ
โอเค
ข้างหน้ามาว่ายมาไออิทาจิไออิทาจิ หนึ่งเม็ดไออิทาจิหนึ่งเม็ดอิทาจิหนึ่งเม็ดไออิทาจิหนึ่งเม็ด
<laughs> ดีนะจ๊ะ พี่ดักซ้ายอ่ะ
ไม่โดนไอ้สัตว์ ว่ายลงมันว่ายลง หนึ่งเม็ดตาย
<laughs> ตัดเจอบ๊อบลี
อีกคนนึงอีกคนนึงซ้ายอีกคนนึงซ้ายไอ
เห็นละ
ชุดไอยาน
กูยืนรอมึงยังขึ้นมาอีกเหรอวะไอ้เหี้ย หนีหนีหนีอีโมดอีโมดก็มา
เฮ้ยมันทิ้งโรบอทลงเหรอ
จริงปะเนี่ย
หึ
โรบอทนั่นไง
มีคนว่ามีคนพาอยู่เหรอ้
อันนี นี่
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปดูละ
นี
ใช่กอง่สมสมบัติสมบัติสมบัติมันโรบอทสมบัติมันโรบอทเห็นแล้วเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
เดี๋ยวแล้วเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วเตรียมโดดนะพี่
ได้เดี๋ยวจ่อมเลย ไม่มีคนอยู่บนนี้นะ มันรอมันเป็นกล่องเปล่าปะวะ
กล่องเปล่าก็เฮีย เดี๋ยว
เฮ้ยมีมีมีของมีของมีของ
จับแล้วขึ้นนะ จับแล้วขึ้นนะไม่ใช่กล่องเปล่าแล้ว
เฮ้ย โอ้ยเฮียยิงไม่ทัน
เฮ้ยตามมัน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 
ตามเลยเหรอ
โอ้ย โอ้ยเหี้ยตก
เฮ้ยของอยู่กูหมดเลยนะ ไม่ต้องตามแล้วมั้ง
อืมเก็บมาแล้ว
เฮ้ยมันอาจจะเก็บ
พี่เรียกแผนสูงเหรอ
มันอาจจะเก็บของเอาไว้ก็ได้พี่แบบ ของที่มันไม่อยากได้อ่ะ
โอ้โหของอะไรกัน มึงดูดิเกรดธงขึ้นอ่ะ
เพราะว่าพี่ก็พายไปขายเลยน่ะนะครับ
อ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูรับบทเองทั้งนั้น
เอางั้นเลยปะล่ะ งั้นอ่ะอ่ะได้งั้นงั้นกลางใบเลย
เฮ้ยแต่ว่า กูนั่งพายกูนั่งพายไม่ได้อะเพราะอะไรวะ
ไม่ใช่ดิ
โรบอทระเบิด
โอ้โห
โรบอทมันหลุดดื้อๆเลยปะแต่กูยังใช้ฮาปูนได้อยู่นะแต่ว่าพายไม่ได้อะ
หรือว่า
เอาไงมึงเอาไงมันบั๊กอะ
กลับไปรับไปก็ได้ทั้งนั้น
เนี่ยกู กูนั่งพายไม่ได้อะ
แต่ผมว่ามันแปลกเว้ยมัน
ยังไง
มันตีอ่ะสมมติถ้ามันมันตี stack เดียวของก็มีแค่นั้นปะ
เนี่ยเนี่ยโอ๊ยมันยังไม่ใส่ whetstone เลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ
มึงดูดิ คือมึงกะทิ้งไว้แล้วค่อยมาเอาแล้วเนี่ยเนี่ยหกชิ้นละ
มันบอกโอเค เดี๋ยวไปทำใหม่ก็ได้
เจ็ดแปด
อะไร อะไรของแม่งวะ
งงอะ ไอ้เหี้ยหนีมาตั้งนานสุดท้ายมึง drop ของอย่างงี้เหรอวะ เฮ้ยเนี่ยของอยู่แบบครบเลยนะ มีเป็นสิบชิ้นอะ
ตีเวลรอบหนึ่งมันก็แค่นั้น
เออเนี่ยคือของเวลรอบนึงเลยแหละ
ก็เดี๋ยวเรากินเต็มที่เดี๋ยวเราไปซื้อ quest เวลแล้วก็เอาเจมไปใส่
<laughs>
เอาเรือธง
ไปยิงให้พังไปเลย พังแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูว่าแล้วทำไมผ่านไม่ได้มันสภาพมันล่อแร่แล้วไง
ไปต่อ
กินเต็มจริง
เฮ้ยมันวนกลับมาเลยใช่ปะน่ะ
ไม่รู้ก็ช่างมันแล้วกันแล้วไม่สนใจมันแล้ว
มันวนแล้วนะ
เนี่ยดูดิมีโอ้โหปลาคงปลาเค็มกิบเกิบมีเต็มไปหมดอะ คิดว่าเราจะไม่เห็นหรอวะไอ้เหี้ยมัน มันเห็น
ใช่ไม่พ้น
มันเห็นโท่งๆอะ แล้วก็ไปเอาโพสเลยน้อง ได้สิ่งที่ต้องการแล้วเดี๋ยวเราก็ ไปหาพายุต่อเนี่ยเนี่ยเนี่ยเม็ดเวลมันเนี่ยยังอยู่อยู่เลย ทำไมไม่ใส่วะมีเวลาตั้งนาน
เราจะไม่ไล่มันใช่ไหม
พี่ว่าของก็เท่านี้นะมั้งหรือมันทำหลายทีอ่ะเองว่าไง หรือเองคิดว่ามันทำหลายที
ยัง
อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ ศักดิ์ศรีว่ะมันเอาศักดิ์ศรีบนเรือจมไม่ได้ว่ะแต่สมบัติเอาไปเถอะ
เฮียมันโดนกล่องรีเจนได้ไง
อย่างนี้อย่างอย่างนี้ อย่าง <laughs> นี้มีศักดิ์ศรีปะกล่องดำโดน โดนพวกกูปล้นไปแล้ว
โดนฉกไปแล้ว
นี่เดี๋ยวไปแอนเชียนซ้ายมือนี่จบเลย แต่ของมันแต่แต่พี่ว่าของไอเนี่ยครบนะของอาเทนา
ไอ้เหี้ย ผมว่าครบผมก็ว่าครบ
เยอะนะ
ไอ้เหี้ย ตอนแรกผมมีมองไกลๆนึกว่ามันจะเล่นแผนสูงแบบว่าหย่อนไอ้กล่องเปล่าอ่ะ
เออพี่ก็เลยลงไปเช็คไงแค่นั้นแหละ แต่หนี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 ต่อไปนะ ไอสัตว์ทายเกนอะ
ตึม
อื้อหือฉ่ำๆเลยวะ
เยอะจะตายของมันอะ เต็มเต็มเต็มลังอะ มีลังเดียวที่ไม่เต็ม
ฉ่ำๆเลย
มีอะไรบ้างวะอันนี้สเกลอันนี้ออฟเฟอริงโอเค ขอเช็คของก่อนส่ง
เอ้าแตกแล้ว จบจบจบบอสจบ
ดิ
เบอร์นิ่งเบลดที่ปิด
ไอ้เหี้ย โดนปาดไอ้สัตว์ ก็คือมันทำอะไรไม่ได้อะ เฮ้ยอะไรอะ เม็ดเมื่อกี้ไม่น่าใช่นะ
เดี๋ยวยิงก่อนเลย
ไม่ไม่ไม่กระดูกเกาะยิงกระดูกเกาะยิงเมื่อกี้
แค่เลย ผมว่าหันหัน
เรือมันริปเปอร์ด้วย
พอพอ
เรือมันมานะเรือมันหันมาเอาเรานะ
มามา กัปตันบายสกอยไทยเอา
มันหักซ้ายสุดมันหักซ้ายสุด
เลย
มันหมุนมันหมุนไม่มาไม่มา
หมดแล้ว น้อง
อ้าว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 อ้า
<laughs> อ้าวเรื่องมันเกิดขึ้นละจิ
ว ที ดี เอ็ม ซีไอ พี่ ที ดี เอ็ม ซี ไอ
ไอไอ
เฮ้ยเก็บ
มี
ไอ้ไอ้
ไอ้สัส คาเคนอยู่กับกู
มันยิงแป๊บเดียวเฮียอย่าลืม ต้องรีบไปให้ได้เทปมา
กำลังกลับครับ
เก็บใบให้หมดเลย
ผมไปเดี๋ยวกระสุนบ้างนึงนะ
โอ้โหตบเข้าไปลูก
เตรียมตัว เตรียมตัว
เนี่ย
สามสองหนึ่งโป้ง
ชอบหนี
ชอบหนี ชอบหนีล่ะ
อยากจะหนีมาก
<laughs>
ๆดี
ต้องฝ่าเรือโดนหนึ่งนัด
ดูสิไหนดูสิ การเป็นยังไง
จะโดน การเทค
เฮ้ยมันจะดูดแล้วอ่ะต้า
ต้องดำน้ำก่อน
จริงปะเนี่ย
ใช่ โดนดูด มันดูดไม่ได้ดูดไม่ได้ ไม่มีคนดักเฟรม โอเค
อ้าเฮ้ยยิงไม่โดน
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ
ตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนึ่งนัด
โดนแตก
มันมีไทเดนบนเรือด้วยพี่
ไอ้เหี้ยพี่คือผมโดนใครเช่นดูดใช่ป่ะตอนนี้จอผมเอียงไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้ว ฮะ เออ เฮ้ยไอเชฟได้รอบปะเนี่ย เอาละเ
ไม่รู้สิ
ต้องได้ดิ
ฮ้ยข้างหน้าข้างหน้ามีระเบิดว่ะ เอาละไอ้เหี้ยเวลาบันเทิงมาเยือนแล้วไอ้สัตว์ วางหอกด้วย
มีเนื้อเมกสองอันพี่ไปไป
เฮ้ยไม่ต้องปาไฟ
นี่ก็เกิดแล้ว
นี่เหี้ยกูโดนบัฟ เกือบตายไอ้เหี้ย
หน้าเรือ
อาการมันเป็นยังไงฮะ อาการมันเป็นยังไง
เดี๋ยวมา
อาการมันเป็นยังไง
กูไปเอากัญชาก่อน
อาการมันเป็นยังไง ไหนบอกหมอสิ
เรือไม่ได้มีเหี้ยอะไรเลยสัตว์หนีทำไมวะ
ผมไม่มีก็เฮียแล้วพี่ดูข้างหน้าดิ
เอาไหนอ่ะ อ๋ออยู่หน้าเรือเหรอ สัตว์เด้อ
กระสุนเคิร์ดก็เยอะ
ไอเชฟมึงอยู่ใต้เรือปะ เอาน้ำมาดับไอดับไฟหลังเรือหน่อยดิ
ใช่
เฮ้ยโดนฉลามกัด
หลังเรือเฮ้ยดับหลังเรือ
หักปูนให้หน่อย <coughs> ใครอยู่หน้าเรือหักปูนดึงผมขึ้นหน่อย
เดี๋ยวระเบิดมามันจะเกิดแล้วนะ บอก
How did you get Emissary five Reaper?
เกิดแล้ว
I guess that's... Bro, why are you guys still here?
หลัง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 
หัวชูอะหัวหัว แต่เอื้อโดนลูกซองปั๊บเหี้ยละเอียดหาย
มันแตกไปแล้ว นี่แล้วก็ไม่ดับไฟกู
ดับแล้วพี่แต่มัน มันมันมันไม่ดับไหมอ่ะ
กูบอกว่าหลังเรือ
โยนน้ำไปแล้ว
ใครอยู่ในใครอยู่ในน้ำปะ
เอ้าเดี๋ยวราคาขึ้นหายไปเลยเหรอ
หายไปตั้งแต่เราขึ้นเรือมาแล้ว
หายไปเลย
จนกว่ามึงจะสกัดอะเพื่อน
ไอ้เหี้ยไฟไม่ได้หายง่ายๆว่ะน้อง
ไฟมันลาม
อยู่ข้างล่างเรือน้อง
หล่นแล้ว
<laughs> กูตกเรือกูตก
ได้หนึ่ง
เนี่ยมันมีแค่ชาร์จเดียว ตัวแบงค์ไม่ได้
เจ็บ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 
ตาย
Yeah, alright, yeah. My crew? Scuttle.
โอ้
มันเนี่ยมันบอกไมโครสกันเถอะ
เหรอ
มันบอกไมค์คือ สตาร์ท
Ah, scuttle ship and change seas.
สตาร์ทนี่เป็นเชนซีเลยวะ
I don't deal with fucking toxic bull.
<laughs>
เชนซีเลยวะ
อุ้ยกระสุนเยอะตรงนี้นี่นี่นี่มาเลย ตรง
เฮ้ยเฮียแล้วก็หนีนั่นแหละเอาเรือมาให้เชฟอ้าว
เอา
เดวิดโจนเขาอยู่ฝั่งกูดิ
อืม ตกไม่เข้าข้างแล้วมึงหนีนานเกินไปแล้วเฮียหมดเวลาหนี กองไหนวะเนี่ยมีสามกอง
ตรงกองกลาง
ด้านขวาเรา
เชื่อป่ะพี่ถ้าเมื่อกี้คาเคนขึ้นเราอะแม่งจะวนกลับมายิงเรา
อืมพี่ว่ามันน่าจะหนียาวเลยมั้งเนี่ย
ตายเนี่ย โอ้โหดูของเย็ดเป็ด
โอ้โห
เฮ้ยไม่เท่าไหร่นี่หว่ามันมัน
อาจจะทำแบบซีฟอร์ดมาเยอะอยู่นะเนี่ย
ตีแผ่ออกให้ใช่เนี่ยมองไกลๆนึกว่าเยอะ
ของกาก
ของของเกมนี้มันมีดีๆด้วยเหรอ?